เอ อมูเลต เฮลโล โซล่า
ซึ่งเรื่องราวนี้เนี่ยเกิดต่อเนื่องมาจากรายการ The Sixth Sense on Air
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยเราได้สัมภาษณ์คุณปาย
ผู้ชายคนนั้นพยายามที่จะสื่อสารผ่านร่างน้อง
หันไปพูดกับพี่ไนท์คำนึงว่าอยากมา
ยักษ์เนี่ยคือไม่ได้เป็นแบบปู่เวท
ไม่ได้เป็นหน้าตาแบบปู่เวทแต่เป็นคนเนี่ยแหละ หน้าเหมือนคนเนี่ยแหละที่หนูเห็น
อ่า
แต่ว่าไม่ได้มีเขี้ยวตลอดเวลา เขาไปหาน้องแล้วค่ะ
เขาต้องการอะไรคุณต้องการอะไร
พูดออกมาได้ไหม พูดภาษาคุณก็ได้
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
The Sixth Sense คนเห็นผีนะฮะวันนี้เราอยู่ที่วัดถ้ำพระธาตุ
ค่ะ ถ้ำพระ ใช่ จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
อ่าฮะซึ่งเรื่องราวนี้เนี่ยเกิดต่อเนื่องมาจากรายการ The Sixth Sense on Air
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยเราได้สัมภาษณ์คุณปาย
ค่ะ
แล้วก็มีพี่เป๊ก
ค่ะ
อ่าแต่พี่เป๊กไม่ได้เห็นหน้านะแต่วันนี้เนี่ยพี่เป๊กก็มาแล้วก็ยังมีอีกท่านหนึ่ง
ค่ะ คุณไนท์
คุณไนท์นะฮะอ่ะเชิญเชิญเชิญคุณปายกับคุณไนท์ก่อนละกันสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะเชิญด้านนี้เลยค่ะ
ด้านนี้เลย อ่าซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะ
คุณไนท์อยู่ในเหตุการณ์ด้วยตลอดเหมือนกัน
ใช่ครับใช่
ตั้งแต่ครั้งแรกที่มาวันนั้นเนี่ยผมย้อนกลับไปก่อนนะย้อนกลับไปก่อนมานิกาหนูเห็นอะไรบ้าง
ในวันนั้น
ใช่หลายๆครั้งที่เรานำเสนอซึ่งเป็นเรื่องของโลกที่หาสาเหตุไม่ได้
ก็ไปสถานที่แห่งหนึ่งแล้วพอเข้าไปปุ๊บก็รู้สึกถึงความไม่ปกติของร่างกายดีกว่า
ตอนที่น้องเขาเหมือนผีเข้าอาการที่เกิดคือ
อาละวาดเหมือนกับว่าจะไปฆ่าใครสักอย่าง
อาละวาด
กูจะเอาร่างนี้ กูจะเอาคืน กูจะเอาของของกูคืน
จิ้ม location จากตรงเนี้ยไปถึงสถานที่นู้นน่ะกี่กิโลฮะ
น่าจะเกือบสองร้อยครับ
เทปนี้นะผมเชื่อว่าเราอาจจะต้องไปเคลียร์และไปคุยกันถึงพื้นที่ มานิกาหนูเห็นอะไรบ้าง
ผู้หญิงเดินตามน้องแล้วก็มีผู้ชายที่แต่งตัวดูโบราณกว่า
อ่า อือฮึ
เดินตามเหมือนกันแล้วก็อยู่ในยุคสมัยแบบ
ครับ
ยุคอาณาจักรแบบถ้าไม่ขอมก็ทวารวดีอะไรประมาณอย่างเงี้ยคือมันยุคแบบพันกว่าปีอ่ะพี่เจ
อือฮึ ครับ
แล้ว ผู้ชายคนนั้นพยายามที่จะสื่อสาร ผ่านร่างน้องแต่ทำอะไรน้องไม่ได้
สื่อสารผ่านร่างคุณปาย
ใช่เพราะว่าวันนั้นเราวันพระไง
อ่าฮะ เป็นวันพระ
ใช่แล้วก็
แล้วก็จริงๆผมก็กลัวด้วยเพราะว่าเราอยู่ในบ้านของของเคสอีกเคสหนึ่งในราย่การแล้วเดี๋ยวกลัวเดี๋ยวจะอยู่ๆมาคราวนี้เนี่ยไม่เป็นไรแล้วเรามาถึงที่นี่ตอนนี้เราอยู่กาญจนบุรี
ของเคสใช ค่ะ
ก็คือสถานที่เกิดเหตุเลย
ใช่ค่ะ
ครั้งแรกที่มาวันนั้นผมถามหน่อยคุณไนท์ ทำไมถึงมาที่วัดนี้
คือด้วย การที่เราจะต้องมาปฏิบัติภารกิจครับ ก็คือเราจะมาทำการเก็บสื่อในเรื่องของการนำเสนอเรื่องของภารกิจของหน่วยงาน
ครับ อือฮึ ครับ
สถานที่เนี้ยนะครับเป็นพื้นที่ location ที่น่านำเสนอ
ครับ
อ่า
คือจริงๆแล้วเนี่ยคุณคุณคุณไนท์พี่เป๊กแล้วก็คุณปายเนี่ยทำหน้าที่ที่จะเผยแพร่สื่อ
ค่ะ
ในหน่วยงานองค์กรองค์กรหนึ่ง
อืม
และในหน่วยงานนี้เนี่ยก็จะต้องเก็บภาพต่างๆในบริเวณที่เราไปทำงาน เพื่อที่จะไปทำให้คนดูว่าหน่วยงานที่เราทำเนี่ย เราอยู่กับชุมชนยังไงเราอยู่กับพื้นที่แบบไหนมาเจอพี่เป๊กพี่เป๊กเป็นคนหนึ่งที่เชื่อพระอาจารย์
อืม
อ่าฮะ
หมายถึงว่าชอบชอบถูกจริตก็เลยอ่ะเอาคุณปายมาเลย คุณปายมาถึงความรู้สึกแรกนะวันนั้นเราถามไปแล้วนะผมขอย้ำอีกทีหนึ่งความรู้สึกแรกที่คุณเดินเข้ามาในวัด นี่เลยมันจะผ่านเส้นนี้แล้วเราก็จะเจอกับ
ท้าวเวสสุวรรณ
ปู่เวสซึ่ง
โบสถ์ ใช่ใช่
โอ้โหสวยงามนะ
ใหญ่มากด้วยค่ะใช่
สวยงามแล้วก็โบสถ์นี้นี่สร้างอยู่ประมาณเห็นพระอาจารย์บอกสร้างอยู่ประมาณยี่สิบปี
โห
มีเงินก็สร้างมีเงินก็ค่อยสร้างค่อยๆสร้างไป
ค่ะ ค่ะ
จนวันนี้เนี่ยใกล้เสร็จแล้ว
อืม
อ่าฮะคุณรู้สึกถึงอะไร
จริงๆไม่ไม่ได้เดินค่ะพี่เจนั่งรถพี่เป๊กมา
อืม นั่งรถเข้าไปนู่นเลย
นั่งรถแล้วก็พอใกล้ๆถึงคือตัวตัวหนูก็กดมือถือเล่น
อืม ครับ อืม
แล้วก็พี่ไนท์แกก็บอกว่าเออเนี่ยครับโบสถ์ เออมีพิธีอะไรเพิ่งผ่านไปอะไรเงี้ยหนูก็เงยหน้าขึ้นมามองหนูก็อู้โบสถ์สวยมากเลยค่ะพี่ไนท์
อืม
อือฮึ
อืม
โอ้ ท่าน หนูใช้คำว่ายักษ์องค์ใหญ่
ใช้คำว่า
จำ
ยักษ์ยักษ์ท่านตัวใหญ่แ
ท่านตัว
อืม
ล้วก็หน้าท่านดุมากเลย
ใหญ่ หน้าท่านดุจัง
ผมขออนุญาตนะเดินตามผมมานิดนึง
ค่ะ
ผมขออนุญาต เขาน่าจะเพิ่งมีพิธี
อะไรบางอย่าง
อะไรบางอย่างเพราะว่าเมื่อวานมีกฐิน
ค่ะน่าจะเพิ่งบวงสรวงอ่ะพี่เจ
แล้วก็น่าจะบวงสรวงกันไปนะ
ค่ะ
แล้วก็องค์ ปู่ ที่ว่าคือองค์นี้ โอ้ใหญ่มากนะ
ใหญ่มากแต่จริงๆหนูว่าหน้าท่านใจดีนะ
เออแต่คุณรู้สึกว่าดุ
ใช่
ขออนุญาตผมผมรู้สึกว่าคุณกลัวนะ
ดู
ตอนนี้ก็ยังรู้สึกว่าดุไหมคะ
มันมีอาการสั่นๆเฉยๆค่ะ
ขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาตด้านนี้ด้านนี้ ตอนนี้กลัวสั่นมันคืออะไรเป็นอะไร
มันหนาวๆสั่นๆค่ะ
ไหนผมขอดูมือหน่อยแบมือ เพราะว่าเมื่อก่อนตอนตอนที่เราได้เดินขึ้นไป
ถ้ำพระธาตุ
ท่าพระธาตุคุณมีอาการสั่นแบบ
ค่ะ
อันนั้นสั่นกว่านี้ค่ะ
อ่าฮะซึ่งเป็นลักษณะเดียวกันไหม
มันจะรู้สึกสั่นมาจากข้างในค่ะหนูก็อธิบายอาการไม่ถูก
สั่นจากข้างใน
ข้างใน
อ๋อผมถามอ่ะคุณส้ม
ค่ะ
การสั่นจากข้างในผมไม่รู้คุณเคยเป็นหรือเปล่านะ
ค่ะ
อาการแบบผีจะเข้าเจ้าจะลงซึ่งผมไม่แน่ใจว่าลักษณะแบบเนี้ย คือผีเข้าหรือเจ้าลง
ต้องการผ่านร่างคำว่าต้องการผ่านร่างมันเป็นได้ทั้งสองกรณีเลยพี่เจ
อืม
ทั้งผีเข้าทั้งเจ้าลง
อืม
แต่สิ่งที่หนูสื่อสารได้หนูรู้สึกว่าผีไม่ใช่เจ้าแต่ผีเนี้ยอาจจะมีฤทธิ์
อุ้ย
อยู่ในพื้นที่หรือมีฤทธิ์ ที่จะ control อะไรบางอย่างน้องได้คือไม่ใช่เป็นวิญญาณธรรมดา plain ๆทั่วไป
อ่าอ่า
และสิ่งหนึ่งที่หนูรู้สึกว่าเฮ้ยหนูสื่อสารได้แล้วมันเกี่ยวหรือจะเป็นปมนี้ที่ทำให้น้องเห็นหน้ายักษ์ในวันที่หน้าท้าวเวสสุวรรณยังโลนๆอยู่
อือฮึ
คือบริเวณเขาลูกเนี้ยค่ะพี่เจ
ครับนี่นะนี่นะ
ใช่ใช่สื่อสารถึง ยักษ์ร่างใหญ่ ที่ไม่ใช่ท้าวเวสสุวรรณ
อ่าอ่าอ่า
นุ้ยทำไมน้องกลัวน้องเป็นไร
ทำไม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 คุณเห็นอะไร
ก็ก็วันนั้นที่เกิดพอทักเสร็จขับขับพี่เป๊กขับไปเองนิดนึงค่ะ
อ๋ออ๋อ
หนูก็บอกพี่เป๊กว่าพี่เป๊กคะแบบว่าคลื่นไส้มากเลยจะอ้วก
วันนั้นคือหลังจากที่เราได้ขับรถผ่านท้าวเวสสุวรรณไปนะครับ ก็ผมเองได้สังเกตทุกๆอย่าง ก็จะมีบายสีอย่างเงี้ย คือเขาบอกว่าช่วงนั้นเขาเรียกว่าเป็นบายสีจะตั้งอยู่หน้าโบสถ์
อย่างนี้ก็ยังตั้งอยู่ ครับ
นะครับจะไม่อยู่อย่างนี้อันนี้เท่าที่ทราบก็คือเหมือนเขาจะทำพิธีใส่หัวใจ
อืม
อ่าอันนี้ครับแต่วันนั้นเนี่ยเรายังไม่ได้รู้อะไรเลยพอเราเข้ามาปุ๊บ
หัวใจปู่เวท
อ่าใช่ครับอันนี้ผมก็ยังเรียกไม่ถูกแต่ว่าพอเราเข้าไปปุ๊บพื้นที่ตรงด้านนี้เราสายระดับสายตาเราจะเห็น
อืม ครับ
เนี่ยรูป รูปพระธาตุท้าวเวสตรงด้านนี้
ท้าวเวส
ตอนนั้นใจผมคิดไปแล้ว มันเป็นเรื่องที่บอกว่าทำไมน้องปายพูดว่า ท้าวเวสด้านหน้าดุ
อ่า
หมายถึงว่ายักษ์เห็นยักษ์หน้าดุอ่าหน้าดุ
อ๋อ อ๋อ
ไม่ใช่
เออ
อ๋ออ๋อ
ท้าวเวสไง
อ่าผมผมไม่ตอนนั้นมันจะไม่รู้
อ่าไม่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 เขากลัวไง
อ่าแต่ว่าตอนนั้นก็คือ
ก็ที่น้องเห็น
ในใจเขากลัว
ก็ที่น้องเห็นน่ะหนูจะสื่อสารว่าไม่ใช่ท้าวเวสแต่คือยักษ์ที่อยู่ที่นี่ที่หนูเห็นอยู่เขาลูกเนี้ย
เออ
มันมีคำหนึ่งค่ะ
ว่า
พอหนูซุดลงไปแล้วพอหนูอ้วกเสร็จก็หันไปพูดกับพี่ไนท์คำหนึ่งว่า
อ่า
อยากมา
อืม
ยักษ์มา
ใช่ค่ะ
ใช่ก็ตอนนั้น
พูดคำหนึ่งว่าอยากมา
ตอนนั้นก็เริ่มเป็นจังหวะที่เราพยายามจะบอกว่า พี่เป๊กครับ พี่เป๊กไปเอารถมาเถอะ
อืม
แล้วเราออกจากตรงนี้กันอะไรอย่างเงี้ย
คือตอนนั้นสถานการณ์เนี่ย
มันไม่รู้
มันไม่
ยังไม่
จะทำอะไร
มันไม่
ไม่ขอทำงานแล้ว
ไม่เอาแล้วค่ะ
ขอเคลียร์ออกก่อนขอเอาคนออกก่อนอ่าฮะ
ไม่เอาแล้ว คือ เพราะตอนนั้นเราแก้อะไรไม่ได้แล้วแล้วเราก็เป็นคนที่แบบเราไม่รู้จะแก้ยังไงด้วยพอได้ขึ้นรถปุ๊บ ทุกอย่างมันเริ่ม โอ้โหไปเลย ตรงที่ว่ามีทั้งภาษา มีทั้งเขาเรียกว่า อารมณ์ความรุนแรงหรือมีการสื่อสารอะไรออกมาที่บอกว่า อย่าเอาน้องออกจากพื้นที่
กรีดกราดเป็นภาษา เขาเรียกอะไรนะ
มันเป็นภาษาที่เราไม่เคยได้ยินแต่มันผมใช้คำดึงว่ามันใช้คำว่า
อ่า เหมือนสวดมนต์ไหม
เราไม่ใช่ครับเหมือนการพูดอะไรสักอย่างหนึ่งมันเหมือนแบบว่ามันเป็นบทมันเป็นคำพูดที่แบบมันมีใจความที่เราเหมือนมันไม่ใช่เป็นการพูดมั่ว
อ๋อ
แต่เราฟังไม่รู้เรื่องมันไม่ใช่ภาษาเรา
ความรู้สึกหนูอะหนูอยากจะทุบรถให้รถมันแตก
บอก
อุ้ย
อะยังจำความรู้สึกวันนั้นได้หนู
ใช่ใช่ใช่
เหมือน
จะทุบให้รถมันแตกไปเลย
เหมือนยักษ์
อ่าอ่า
ป่ะเหมือนยักษ์อยากจะทำลายข้าวของงี้นะ
ใช่ใช่
รู้รู้แต่ว่ามันมีกำลังมหาศาลที่เราอยากจะทุบให้รถมันพังมันแตกอยากพลิกรถ
ครับ อ๋อ
อยากกลับมา ที่นี่
อือฮึ
เหมือนยิ่งทำให้เขาโกรธ
อืม
เขาใช้คำว่าอย่าเอาคนของกูไปอย่ามาจับตัวกู
อุ้ย
อย่าจับคนของกู
อย่าจับคนของกู
อ่าใช่ประมาณนั้น
หนูเห็นยักษ์หนูเห็นยักษ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากการเป็นยักษ์เองแบบอยู่ดีๆก็เป็นยักษ์เนี่ยไม่ใช่
อืม
เขาเคยเกิดและตายอยู่ที่นี่เขา สัญญาว่าจะรอเขาติดพันธสัญญาอย่างที่เคยบอกไปแล้วก็ผู้ชายคนนี้
อืม
เป็นคนที่เคยคิดดีพูดดีทำดีแต่เมื่อวันหนึ่งถูกกลับคำ
อืม
ถูกหักหลัง
อืม
ถูกแทงข้างหลัง
อืม
เขากลับ เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง
เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง
จากคนที่เคยปกป้องก็กลายเป็น
เกลียดชัง
เกลียดชังก็ไม่เชิงแต่แค้นแต่หนูแค่รู้สึกว่าเขาไม่ได้องค์ใหญ่เท่าท้าวเวสสุวรรณอย่างนี้นะคะก็คือเหมือนเหมือนคนแบบอารมณ์เหมือนแบบคนตัวใหญ่
อืม อ่าฮะและ
ใหญ่มาก
และคำว่ายักษ์เนี่ยคือไม่ได้เป็นแบบปู่เวท
ๆไม่ได้เป็นหน้าตาแบบปู่เวสแต่เป็นคนเนี่ยแหละหน้าเหมือนคนเนี่ยแหละที่หนูเห็นแต่ว่าไม่ได้มีเขี้ยวตลอดเวลา
อ่า อ่า คุณรู้สึกถึงยักษ์แบบไหน
เป็นแค่ผู้ชายตัวใหญ่ค่ะ
อืม
อืมผู้ชายตัวใหญ่
ที่มีพลังมหาศาล
แล้วก็ เห็นดวงวิญญาณที่เคยอาศัยอยู่ที่นี่เคยมีชีวิตอยู่ที่นี่ในหลายๆพันปีมาแล้วอาจจะหลักพันปีมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืม
ที่เขาอยู่วนเวียนปนเปกับ พวกเรา เดินอยู่ปนเปกับพวกเรา
อยู่แถวบริเวณนี้
ที่เคยเป็นคนอยู่จริงๆ
อืม
ที่ไม่ใช่ยุคหินอะ
อืม
เป็นยุคแบบอย่างที่บอกพันกว่าปีอาจจะทวารวดีหรือขอมหรืออะไร
อืม อืม
ผู้ชายที่ตามคุณปายอะค่ะ
ครับ
เขาตะโกนออกมาเหมือนคนเสียสติแบบฮ่าเหมือนเดอะฮัก
อืม
แล้วก็ เขายืนอยู่ฝั่งซ้ายนะคะหมายถึงเบื้องหลังฝั่งซ้าย
อุ้ย ตอนนี้นะหน้าตาเป็นไง
หน้าตาก็เหมือนคนสมัยคนคนเหมือนคนปกติเนี่ยแหละพี่เจแต่ปากหนาจมูกแด่นแล้วก็มีความกรามชัดผมเอียงไปทางหยักโศกแต่คิดว่าน่าจะหยักโศกเพราะเห็นผ้าโพกปิด
อืม อืม
แต่คิดว่าน่าจะหยักโศกและหนา
ทำไมคุณถึงพยักหน้า
บางครั้งอะค่ะอธิบายพี่ส้มพี่เจไม่ถูกบางครั้งก็เห็นเขาอะในในในจิตของเรา
อืม
อือฮึอือฮึ
เหมือนเขาพยายามสื่อสาร
อืม
เหมือนเขาอยากจะคุยอะไรกับหนู แต่ว่าหนูก็รับได้บ้าง
อืม
รับไม่ได้บ้าง แล้วแต่จิตเราจะนิ่งตอนไหนอย่างเงี้ย
เรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อเดือนที่แล้วนะก็คือ
สามตุลาค่ะ
เดือนตุลา
ค่ะ
หาหมอมาทุกอย่างแล้วใครอยากรู้ว่าไปหามาระดับไหนไปติดตามได้ในรายการ The Sixth Sense on Air นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
โอเคอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราเดินไปตรงต้นตะเคียนนะ
ค่ะ
คุณไหวไหม
ป่วยค่ะ
ไหวนะไป
ขอบคุณค่ะสปอนเซอร์
ขอบคุณครับสปอนเซอร์ไม่มีสปอนเซอร์ไม่มีเรา
ครับผม ใช
ใช่ค่ะ
รวมทั้งคนที่
่
donate ให้เราด้วย
ใช่ค่ะ
ครับผม
เงินที่คุณ donate นะก็เอามาผลิตรายการแบบนี้แหละเราจะได้ไปไกลมากยิ่งขึ้น
อ่าใช่ ใช่
ค่ะ
อ่าขอขอบคุณ
แล้ว ขอขอบคุณ A Amulet
นี่เลยครับใครอยากจะได้เครื่องรางของขลังนี่นึกถึง Amulet เลยอันนี้ของน้องส้มเป็นอะไร
อ่านี่นะครับ
เป็นพญานาคค่ะ
พยัญโอ้ยสวยนี่ด้วย
ส่งเสริมเรื่องของความรักเสน่ห์เอ่
อาและเขาก็จะเลือกหินสีนะครับ
อ ผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูนี่
อือฮึ
ที่เป็นหินสีที่เหมาะกับวันเกิดของเรา
ครับ
ใช
อ่าอย่างอาจารย์โอนี่นี่เล่นแบบราหูเลยนะ
อ๋อ่ สวย อันนี้ราหูนะ
เอออันนี้เป็นราหู
นี่สวยสวยสวย
ผมบอกเลยนะว่าของของ Amulet เนี่ย
ค่ะ
เขาเลือกสรรวัตถุมงคลที่เป็นของแท้
อ่าครับ อ่าใช่
และของดีเท่านั้น
ใช
อืม่
มาให้เรา
ใช่
อ่ะคุณไม่เชื่อนะว่าทีมงานผมใส่ทุกอกทุกคนนะ
ค่ะ
ครับ
เชื่อไหมเชื่อไหมถ้าคุณไม่เชื่อนี่ผมให้ดูครับไหนผมยืมกล้องหน่อยนี่ฮะนี่
อ่า
<laughs> ไหนไหนคุณใส่อะไร
หุยครุฑครุฑ
นี่ครูดครูดโอ้สวยนะเข้ากับรอยสักนะฮะไหนคุณคุณกีนคุณใส่อะไรครับนี่มีเม็ดน้ำโมด้วยเห็นไหมครับ
เออ
เออ
นี่
หายากนะพี่เจ
นี่ฮะคุณฟิล์มคุณใส่อะไรครับคุณฟิล์มอันนี้อะไรครับหน้าเกี้ยวเหมือนกันอ่าแปลว่านี่ต้องต้องต้องเคี้ยวเลี้ยวล้อนะฮะคุณต้อง
อ๋อ
ค่ะ
บอกเขาด้วยว่า
ครับ
คุณเกิดวันอะไร
อ่า
ค่ะ
อ่าปีอะไรเดือนอะไรและอยากได้พุทธคุณแบบไหนทักเข้าไปเลยแล้วก็บอกว่ามาจากรายการ The Sixth Sense คนเห็นผี
อ่า ครับ
ขอขอบคุณ Hello Solar ค่ะ
นี่เลยครับช่วงนี้ผมอย่างที่ผมบอกนะมีคนโทรมาเยอะ
อ่า
อืม
อยากจะให้เราเข้าไปดูแล
ค่ะ
อ่า
เอางี้ละกันเมื่อไหร่ที่คุณติดมาจากคนอื่น
อืม
เราก็พร้อมไปดูแลแต่การดูแลของเราเนี่ยเราต้องเช็คก่อนนะว่าคุณติดได้มาตรฐานพอหรือเปล่า
ค่ะ
อ่า
ถ้ามาตรฐานแล้วเนี่ยเราจะเข้าไปดูแลให้
อืม ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกที่จะติดโซลาร์เซลล์
ค่ะ
คุณต้องหาคนหรือช่างหรือทีมบริษัทที่ไว้ใจได้
ค่ะ
อย่างเช่น Hello Solar เนี่ยอย่างสมมติว่าเรามีพนักงานใหม่เข้ามา
อืม
เราก็จับ train เลยนะ
โอ้
อ่าเข้าอบรมตอนนี้เนี่ยเราดูแลถึงสองปีด้วยกัน
โอ้นานนะ
เข้าไปดูแลคุณหมดเลยล้างแผงในเรื่องของการตรวจเช็คอุปกรณ์ทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอยากจะให้เราดูแลเนี่ยหรืออยากจะให้เราไปติดตั้งเนี่ยเข้าไปดูในเพจของเราได้เลยนะครับที่
ค่ะ อืม
Hello Solar หรือโทรมาหาเราที่ Hello Solar ได้เลยจ้า
ค่ะ
ครบรอบ สิบ ปี The Sixth Sense คนเห็นผีกับเสื้อรุ่นใหม่ที่เราตั้งใจทำมาเพื่อ เอฟ ซี ทุกคน เนื้อผ้าเกรดพรีเมียม cotton อย่างดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ พิมพ์สกรีนด้วยระบบ ดี ที จี เพื่อความทนทานสูงสุด ทรง oversize สวมใส่สบาย และคุณภาพดีขนาดนี้ในราคาเพียงตัวละ แปดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น มีตั้งแต่ไซส์ M L เอ็กซ์ แอล ไปจนถึงไซส์พิเศษอย่าง สอง เอ็กซ์ แอล สาม เอ็กซ์ แอล และ สี่ เอ็กซ์ แอล กันเลยทีเดียวครับ ถึงใส่แล้วจะกันผีไม่ได้ แต่รับรองว่าได้ความเท่แบบสุดๆ เพราะคุณจะได้ร่วมสนับสนุนรายการ The Sixth Sense คนเห็นผีของเราให้ได้ไปต่อครับ สั่งซื้อแบบ pre-order ได้เลยทาง คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่นี้ หรือ add ไลน์มาที่ แอท ไซน์ The Sixth Sense ได้เลยครับ และสำหรับใครที่ชมอยู่ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามพวกเรา The Sixth Sense คนเห็นผีในทุกๆช่องทางทั้งใน YouTube Facebook Fanpage และ TikTok เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคลิปใหม่ๆจากพวกเราครับ กดเลยจ้า
โทษโทษโทษทีนะพอดีว่าเกิดความรู้สึกหนึ่ง
เอ่อ
ระหว่างที่เรากำลังจะเดิน
เพื่อนส้มที่มาด้วยพี่พี่ที่มาด้วยกัน
อ่าอ่า ครับ
บอกว่ารู้สึกถึงคนพยายามจะกระซิบข้างหูตลอดเวลา
ว่ากระซิบว่า
ไม่ไม่ได้ยินครับพอดีผมยืนหลังภูเขา
อ่าอ่าเดี๋ยวผมเอาไวเลสด้วยนะอ่ะ
พอดีผมยืนหลังภูเขาครับพี่เจแล้วก็ได้ยินเสียงแบบอย่างเงี้ยแต่ผมไม่ผมไม่ได้รู้ว่าผมผมจับใจความไม่ได้
อืม ครับ อุ้ย เป็นเสียงเหมือนสวดอะไรบางอย่างอยู่ไหม
เสียงเงี้ยอย่างเงี้ยครับ
ผม
เหมือนพูดอะไรบางอย่างอยู่
อ่าฮะ
ผมอยากจะบอกอะไรให้ไอ้เสียงนี่เนี่ยมันจี๊ดมานานแล้ว
ฮะยังไง
ไม่ผมผมได้ยินมานานแล้วแต่ผมคิดว่ามันเป็นอย่างอื่นและเสียงเนี้ยการสวดบางอย่างอยู่
อืม
ความรู้สึกผมเหมือนมันสวดอะไรบางอย่างอยู่แต่ในความรู้สึกหนึ่งมันคือแค่แต่ผมได้ยินเป็นคำที่มันละเอียดกว่า
อืมอืม
ผมได้ยินปลาฟิลฟิลประมาณเนี้ย
อืมอืม อืม
ผมได้ยินไปสองท่อนก็
อ่า
แล้วก็อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ามีการหายใจเห็นไหมมันมีการหายใจ
อืม คนที่ยังหลงเหลืออยู่ในดวงวิญญาณเหล่านั้นอะ
อืม ครับ
อันอันนี้ที่รู้สึกและรู้สึกว่าเกี่ยวข้องกับพื้นที่ด้วยนะ
อืม
คือเขาสละชีพเขาตายเขายอมถูกสะกด
อืม
ยอมอยู่ที่นี่
อืม
ยอมไม่ไปไหนโดยมีผู้ชายร่างยักษ์คนเนี้ยเป็นเฮดเป็นหัวหน้า
เหมือนพี่เขาก็เป็นระดับหัวหน้า ที่มีวิชา มีอาคม
อืม
ที่มีความมีการบำเพ็ญเพียรด้วยซ้ำไม่ใช่
อือฮึ
อืม
วิญญาณธรรมดา
อืมฮึ
ใช่ค่ะ
ค่ะ รู้สึกว่าพี่เขาอะอ่าถูกสะกด
ครับ
ทำให้ติดอยู่กับที่นี่
อืม
เป็นการสะกด เป็นการหักหลัง เกิดการหักหลังกันเกิดขึ้น
อืม ครับ
ใช่ค่ะ
โดยมีเราอยู่ในเรื่องนั้น
ถูกค่ะ
อืม
ค่ะ ไม่แน่ใจพี่เป็กกับพี่ไนท์เอ่อเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ค่ะแต่ว่าก็รู้สึกว่าเอ่อมีการหักหลัง
อืมฮึ อืม
สะกดเขา
ถ้ามีคนเรียกเราว่าเกตหรืออะไรสักอย่างที่มีคำว่าเกตเรารู้สึกว่ามันเป็นเราไหม
ไม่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 แน่ใจขนาดนั้นค่ะไม่ไม่ไม่ทราบ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆไป
หนูหนูหนูแค่กำลังสืบในเวของหนูหนูแค่รู้สึกว่ามันมันเกี่ยวข้องแต่มันยังจับยังจับประเด็นได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า อ่าฮะ อืมฮึ
ขอสืบก่อน กลุ่มคนกลุ่มเนี้ย
อืม
มีความ เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมที่มันแบบไม่เหนือก็ก็อีสาน อะไรประมาณเนี้ยอะพี่มันมีความแบบแตกต่างจากคนในพื้นที่ที่ที่เป็น
อืม
ที่เป็นภาคตะวันตกอ่ะ
มาถึงบริเวณนี้คุณจอดรถชะลอชะลออยู่แถวนี้
เอ่อจังหวะแรกเราขับรถผ่านกันไปจอดตรง
อืม
บริเวณหน้าศาลา
ด้านนู้น อ่าฮะครับ
นะครับจากนั้นเราก็ขับรถ เอ่อไม่ใช่ครับเราลงจากรถเพื่อที่จะ มาดู location ที่เราจะถ่ายซึ่งก็คือตรงจุดที่
อืม ครับ
เมื่อกี้ทางพี่ๆบอกว่ามีพระอยู่ทางด้านบนเขาพอเราเดินมาปุ๊บเราก็บอกว่า
เชิญเลย
พี่เป๊กเป็นคนบอกว่าเอ่อท่าน ท่าน
ไปมา
มา
มาขอมาไหว้ขอเจ้าแม่สิ
อืม
จะได้หาย อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือก่อนที่จะมาพี่เป๊กก็บอกว่าวัดที่เนี่ยแรง
ใช่
อืม
เออถ้าไปไปจะสัมผัสอะไรได้แหละ
ครับ
หนูก็พูดแค่ว่าไม่ไม่ทราบเลยค่ะพี่เป๊กต้องไปก่อนถึงจะทราบว่า เป็นยังไงก็พูดแค่นี้แล้ว
อือฮึ
แกก็พูดทีเล่นทีจริงว่าจะอ้วกเพราะว่าเจ้าแม่ตะเคียนหึงพี่หรือเปล่า
อืม
หนูไหว้ขอสิว่าเป็นน้องมาทำงานเฉยๆอะไรเงี้ยพี่เป๊กก็พูดเป็นคนตลกค่ะก็พูดติดตลก
อืม อืม
ก็ยังไม่ทันยกมือไหว้นะคะหนูก็อ้วกเลยอ้วกไปอ้วกอยู่แถวนู้นนะคะ
อืม
ตรงอ้วกกระจายไปหมดเลยค่ะก็มันก็เริ่มสั่นแล้วก็บอกหันไปบอกพี่เป๊กว่าพี่เป๊กไปเป็นอะไรไม่รู้ถ้าเป็นอะไรดูหนูด้วยนะหนูกลัวก็พูดว่าหนูกลัว
อ่าฮะ อ่า อืม อือฮึ อือฮึ
ค่ะ
ตอนนั้นเริ่มควบคุมตัวเองไม่ได้ไหม
มันเริ่มมีอาการสั่นจนเรากังวลว่าเอ้ยหนูสั่นอะไรหนูเป็นอะไรอะไร
สั่นแล้วเราก็
อืม
ค่ะหนูน่าจะไม่สบาย
ครับ
ค่ะอะไรประมาณนี้ค่ะ
คือครั้งแรกที่เป็นคือที่นี่
ที่นี่
ครั้งที่สองไปเป็นที่ไหน
ที่ที่บ้านของเอ่อผู้ใหญ่ท่านหนึ่งค่ะ
อ่าฮะคุณอยู่ไหมฮะ
ไม่ได้อยู่พี่
ไม่ได้ไปด้วยครับ
พี่เป๊กอยู่ไหม
เป๊กอยู่
พี่เป๊กอยู่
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 พี่จ๋า พี่จ๋าช่วยหนูด้วยหนูกลัว พี่จ๋า พี่จ๋า
กลับมาแล้ว
กลับมาแล้ว
จนวันนั้นนะครับที่น้องไปหาผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง
ครับ
น้องส่งมาให้ดูชัดเลยก็คือภาษาเดิมเลยภาษาแบบเดิมเลยอาการก็คืออย่างนี้เลยเราก็เลยมานั่งถามว่าอยู่นอกพื้นที่แล้วมันมีเหตุการณ์แบบนี้ด้วยเหรอแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
ตอนนั้นอยู่จังหวัดอะไร
นนทบุรีค่ะ
นนทบุรีก็คือภาพที่ให้เราดู
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
อันนั้นคือครั้งที่สอง
ครั้งที่สอง
ถูกไหมอยู่ๆก็มีอาการขึ้นมาเราเห็นภาพนี้แล้วอ่าฮะซึ่งระหว่างภาพที่เห็นคุณเห็นผู้ชายคนเดิมหรือผู้หญิงคนเดิมไหม
เห็นผู้ชายค่ะ แต่ตอนเนี้ยหนู เหมือนมีอะไรพยายามที่จะปะทะ
แทรก
ไม่รู้เหมือนกัน พยายามปะทะพยายามทำอะไรกับหนู something
เป็นไงเป็นไงอาการเป็นไง
มันเป็นอาการมึนๆงงๆ ไม่ใช่เพลียนะพี่เจ ไม่ใช่เหนื่อยนะ
ครับ
หนาวเนี่ยอากาศมันเย็นเข้าใจได้
อืม
แต่มันเป็นอาการของความเหมือนเหมือนเราเมาเรือหรือเมาบกอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ผมก็เซเซอยู่
ที่มันแบบเซเซแล้วมันมันเหมือนเราเราเหมือนจะวูบแต่มันไม่ได้วูบเพราะเหนื่อยอะเรายังมีสติเรายังเรายังไหวอะเรารู้ว่าเราไหวแต่ว่า
อืม
มันเหมือนได้ยินเสียงอะไรแวบแวบแวบตลอดเวลาแต่เป็นเสียงผู้ชาย ตอนนี้หนูรู้สึกว่าเขาพยายามสื่อสารความเศร้า
เออ
ความเสียใจ
อืม
ร้องไห้
อืม
ถูกทำร้าย
อืม
เสียใจเสียดาย เสียดายที่ทิ้งทุกอย่างมาเพื่อคนคนนี้ แล้วรักคนคนนี้มาก และทำเพื่อคนคนนี้มากๆ แล้วทำไมทำกับเขาแบบนี้ ทิ้งเขาแบบนี้ ทิ้งให้เขาตาย เป็นผีไร้ญาติ ศพไม่ได้ขึ้นมาทำพิธีเลยอะไรอย่างเงี้ย หนูยังคงเห็นภาพหน้าผาที่เราไปนะ
อืม
เขาเรียกว่าหน้าผาได้ไหมอันนั้นอะ
เป็นหน้าผา
เป็นหน้าผาที่เป็นถ้ำ
ใช่เป็นหน้าผาพอลงจากหน้าผาไปถึงจะเจอถ้ำ
หนูยังเห็นภาพนั้นนะ หนูยังเห็นภาพนั้นนะ แล้วหนูเห็นภาพที่เขาถูกฟัน
เฮ้ย
คอเกือบขาด หนูเห็นภาพ
คุณลองเล่าเรื่องมาสิตอนนี้คุณเจออะไรมันอยู่ในยุคไหนหรืออยู่ในสงคราม
มันอยู่ในยุคน่าจะทวาราวดีหรืออะไรสักอย่างอะค่ะแต่ว่าหลักพันปีแน่นอนเนี่ยหนูเซ
อืม ครับ อืม
หนูเซ แล้วก็เป็นยุคที่แต่งตั้งอำนาจปกครองกันโดยที่มีเจ้าเมืองแต่ละยุคแต่งตั้งแต่งตั้งแต่งตั้งโดยที่ไม่ได้เป็นกษัตริย์คิงแบบบ้านเราอย่างเงี้ยมันไม่ได้แบบ
อืม อ่ะถ้าผมย้อนไปสมัยเอ่อตั้งแต่สมัยอยุธยาล่ะ
ไกลกว่านั้นภาษาไม่ใช่ภาษาไทย
อ่า
และเขาไม่ใช่คนที่อยู่นอกพื้นที่แล้วมาตายที่นี่แต่เขาเป็นคนในพื้นที่
อืม นี่เลย
นี่เลยแล้วถูกหักหลังถูกกลั่นแกล้งหรือถูกหักหลังอะไรบางอย่าง
อืม
โดยคนที่ตัวเองรักและเทิดทูนมากๆซึ่งเป็นผู้หญิงกับผู้ชายคู่หนึ่ง
อืม คุณว่าไงคุณหันไปมองใครเนี่ย
หันไปมองหาพี่เป๊กหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อยู่ไหนอยู่ไหนพี่เป๊กอยู่ไหน ขออนุญาตนะพี่เป๊กอ๋อนู่นนู่นนู่นโอเคผมกำลังเอาเรื่องมาชนกันอยู่นะ พี่เป๊กอาจจะเป็นผู้ชายคนหนึ่งในยุคนั้นสมมุตินะ
ค่ะ
พี่เป๊กเป็นคนรักของคุณปลาย
ไม่ได้เป็นคนรักแต่เป็น เขาเป็นกษัตริย์อะ
พี่เป๊กเป็นกษัตริย์
มันมันไม่ใช่คิงแบบบ้านเรานะพี่มันเป็นกษัตริย์ที่เมืองนั้นเมืองนี้เมืองเล็กเมืองย่อยอะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะเขาเขาเล่าข้ามช็อตเขาคลุ้มคลั่งให้หนูเห็นแป๊บนึง
เขาแบบชอบมาแบบคลุ้มคลั่งพูดไม่รู้เรื่อง
คลุ้มคลั่ง คลุ้มคลั่ง
อ๋อ
พูด
แบบควบคุมเราไม่ได้อะ
พูดไปพูดเยอะมากอะค่ะ
อ๋อ
จะพูดอะไรอยู่ตลอดเวลา
อ๋อ
แบบโทนแบบ
อืม
ประมาณอย่างเงี้ย
ใช่
แต่มันแบบ พูดออกมาไม่ได้นึกออกปะ โทนมันแบบ
อืม
อืม
อย่างเงี้ยแต่พูดไม่ได้อะพูดไม่เป็นอะ
ใช่ใช่แล้วก็นี่แหละครับ
พูดไม่รู้เรื่อง
ทำนองเขาจะเป็นประมาณนี้เลยแล้วก็
คือริทึมเขาประมาณนี้เลยอะ
rhythm จะแบบ
ใช่ใช่เนี่ยแหละมันมันทำให้เรารู้สึกได้ว่า
เหรอคุณปายอ่ะ
เขาเขาเขาสื่อสารด้วยอารมณ์ก็คือโกรธ
คุณปายนั่งเลยครับ
โกรธมากมากเลยแล้วยิ่งยิ่งผมไปจับน้องเนี่ย ก็จะยิ่งโกรธไปใหญ่
กลัว
โกรธเหมือนกัน
เพราะเพราะว่ารุนแรงมากเลยเหรอ
เพราะว่าเวลาถ้าเกิดขึ้นก็คือ ก็ที่ที่ปายเล่าให้ฟังก็คือเหมือนเขาเข้ามาตรงนี้แล้วก็ให้ปายอยู่ข้างนอก
ครับ ถอยคุณออกไปเลยเหรอ
ใช่ใช่ก็คือถ้าเขาเข้ามาปายจะอยู่ออกข้างนอกแล้วก็แบบว่าปายเห็นตัวเองนะแต่แบบ
อ่า
ปายจะทำอะไรไม่ได้
กลับเข้ามาไม่ได้
ใช่ คือเขาจะจะแบบสื่อสารว่าอะไรยังไงแล้วก็ตอนนั้นที่พยายามออกออกห่างไกลกันปุ๊บเนี่ยเขาก็พยายามบอกว่า
อ่าฮะ อืม
อย่าเอาเขาไปได้ไหม
อืม
เออแม้กระทั่งการสื่อสารแบบว่า จะแบบเหมือนจะทำร้ายคนที่แบบว่าถ้าเอาเขาไปจากตรงนี้เขาจะทำร้าย
อือฮึ
คนที่เกี่ยวข้องด้วย
เขาไปหาน้องแล้วค่ะ
เขาต้องการอะไรคุณต้องการอะไร
เขาไปหาน้องได้สักระยะหนึ่งละสัก
คุณต้องการอะไร
สักประมาณสองนาทีได้ละ
ต้องการอะไร
รู้ว่าเสียใจ พูดออกมาได้ไหม พูดภาษาคุณก็ได้ คุณเล่าอยู่เราเข้าใจ